แถวแรกหายหมดเลย ปวดคอเลย มันใกล้ไปมั้ง ฟังพระสูตรนิดหนึ่ง
ปรมะ กัลยาณมิตรคาถา พระพุทธเจ้าทรงเป็นยอดกัลยาณมิตร ผู้ใดอาศัยพระพุทธเจ้าคืออริยมรรคมีองค์แปด เป็นกัลยาณมิตรแล้ว ผู้นั้นย่อมพ้นจากทุกข์ทั้งปวงได้ พระอานนท์ได้กล่าวคำนี้กับพระผู้มีพระภาคเจ้าว่า ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ ความเป็นผู้มีมิตรดี ความมีสหายดี ความมีเพื่อนผู้แวดล้อมดีนี้ เป็นครึ่งหนึ่งของพรหมจรรย์ เมื่อพระอานนท์กล่าวอย่างนี้แล้ว พระผู้มีพระภาคเจ้า ได้ตรัสกับพระอานนท์ว่า ดูก่อนอานนท์ เธออย่ากล่าวอย่างนั้น ดูก่อนอานนท์
พระนนทูลพระพุทธเจ้าว่า ผู้ที่มีมิตรดีมีกัลยาณมิตรดี เป็นครึ่งหนึ่งของพรหมจรรย์เลยทีเดียว แต่พระเจ้ากลับบอกว่า เธออย่ากล่าวอย่างนั้นอานนท์
ความเป็นผู้มีมิตรดี มีสหายดี ความมีเพื่อนผู้แวดล้อมดีนี้ เป็นทั้งหมดทั้งสิ้นของพรหมจรรย์ทีเดียว
ไม่ใช่ครึ่งหนึ่งครับเป็นทั้งหมดเลย
ดูก่อนอานนท์ พุทธบริษัท ผู้มีมิตรดี มีสหายดี มีเพื่อนผู้แวดล้อมดี ย่อมเจริญอริยมรรคมีองค์แปด ย่อมกระทำซึ่งอริยมรรคมีองค์แปด ให้มากได้อย่างนี้แล ดูก่อนอานนท์ สัตว์ทั้งหลายเหล่าใด ได้อาศัยเรา คือพระพุทธเจ้า เป็นกัลยาณมิตรแล้ว สัตว์ทั้งหลาย ผู้มีความเกิดเป็นธรรมดา ย่อมหลุดพ้นจากความเกิดได้
สัตว์ทั้งหลายผู้มีความเกิดเป็นธรรมดา ย่อมหลุดพ้นจากความเกิด ฟังประโยคนี้ไว้นะครับ
ได้ สัตว์ทั้งหลายผู้มีความแก่เป็นธรรมดา ย่อมหลุดพ้นจากความแก่ได้
สัตว์ทั้งหลายผู้มีความแก่เป็นธรรมดา จะพ้นจากความแก่
สัตว์ทั้งหลายผู้ที่มีความเจ็บไข้เป็นธรรมดา ย่อมหลุดพ้นจากความเจ็บไข้ได้ สัตว์ทั้งหลายผู้ที่มีความตายเป็นธรรมดา ย่อมหลุดพ้นจากความตายได้
ใช่เราหรือเปล่าครับ ผู้ที่มีความเกิดเป็นธรรมดา มีความแก่เป็นธรรมดา มีความเจ็บเป็นธรรมดา แล้วก็มีความตายเป็นธรรมดา เรารู้สึกอย่างนั้นมาตั้งต้นนะ ถ้าใครบอกว่านี่เป็นทุกข์ ไม่ ใครๆก็เป็น สัตว์โลกผู้มีความเกิดความแก่ความเจ็บความตายเป็นธรรมดา วันที่พระเจ้าตัดสินใจออกจากวัง ท่านเห็นแค่คนแก่คนเจ็บ คนตาย แล้วก็สมณะ แล้วราหุลคลอดออกมา ท่านเป็นผู้ที่ไม่เห็นความเกิดความแก่ความเจ็บความตายเป็นธรรมดา แต่ท่านเห็นสิ่งนี้เป็นทุกข์ แล้วท่านเห็นว่าทุกคนเลี่ยงจากสิ่งนี้ไม่ได้ รวมถึงพระชายาของท่าน พระนางพิมพา ราหุล พระราชบิดา ตัวตัวท่านเองแล้วก็ทุกคน ท่านจึงออกแสวงหา ยา เพื่อจะรักษาสิ่งนี้ให้ได้ หลายคนปรามาสบอกว่าพระพุทธเจ้าทิ้งครอบครัว หากใครสักคนที่เห็นปัญหาของครอบครัวและเห็นของเพื่อนมนุษย์ แล้วเขาพยายามที่จะแก้ปัญหานั้น อย่างสุดความสามารถ ไม่รู้ว่ายาจะมีจริงไหม ทางออกจะมีจริงหรือเปล่า แล้วมันจะมีอยู่ที่ไหนก็ไม่รู้ แต่ทุ่มเททั้งชีวิตกำลังกายกำลังใจ และที่สำคัญท่านได้พบแล้วด้วยจริงๆ เพราะฉะนั้น ท่านไม่ใช่เป็นผู้ที่มีความเกิดเป็นธรรมดา แต่ท่านเห็นความเกิดเป็นทุกข์ ท่านไม่ได้เห็นความแก่เป็นธรรมดา ท่านเห็นความแก่เป็นทุกข์ ท่านไม่ได้เห็นความเจ็บเป็นธรรมดาเหมือนพวกเรา เราโชคดี ที่ท่านไม่เห็นสิ่งนี้เป็นธรรมดาเหมือนพวกเรา ไม่งั้นวันนี้จะไม่มีการตรัสรู้เกิดขึ้นเลย หากวันนี้ใครเห็นอย่างที่ท่านเห็น แล้วบอกที่บ้านบอกว่าไม่เอาแล้ว เกิดแก่เจ็บตายเป็นทุกข์ จะออกไปหาสัมโมกขธรรม คนที่บ้านท่านจะถามว่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเพี้ยนหรือเปล่า ใครๆเขาก็เป็นอย่างนี้ ผมถึงบอกว่าเราโชคดีมหาศาล อย่าปล่อยให้ผ่านไปเฉยๆก็แล้วกันนะครับ
สัตว์ทั้งหลายผู้ที่มีความโศก ความร่ำไรรำพัน ความไม่สบายกาย ความไม่สบายใจ ความคับแค้นใจเป็นธรรมดา ย่อมหลุดพ้นจากความโศก ความร่ำไรรำพัน ความไม่สบายกาย ความไม่สบายใจ ความคับแค้นใจ ได้ดังนี้ เพราะฉะนั้น ผู้ใดอาศัยพระพุทธเจ้าเป็นกัลยาณมิตรแล้ว ย่อมเจริญอริยมรรคมีองค์แปด ย่อมกระทำให้มากซึ่งอริยมรรคมีองค์แปด ด้วยเหตุนี้ผู้นั้น ย่อมพ้นจากทุกข์ทั้งปวงได้ ด้วยอาการอย่างนี้แหล
เพราะฉะนั้นคำว่ากัลยาณมิตรนะครับกัลยาณมิตร ที่เราหมายถึงส่วนใหญ่เราก็จะหมายถึงคนที่ชวนเรามาคอร์ส คนที่แนะนำสิ่งดีๆให้กับเราซึ่งแน่นอนเมื่อกี้พระเจ้าก็ตรัสว่านี่ก็คือกัลยาณมิตร แต่กัลยาณมิตรที่แท้จริงที่จะพาให้เราพ้นทุกข์ก็คือพระสัมมาสัมพุทธเจ้า นี่คือกัลยาณมิตรที่แท้จริง และในความหมายของคำว่ากัลยาณมิตรที่เป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าท่านก็บอกเอาไว้แล้วคือผู้ที่เจริญอริยมรรคมีองค์แปดนั่นเอง เพราะแม้แต่เกาะชายพระเหลืองพระพุทธเจ้าก็ไม่ได้อะไรเหมือนวักกะลิ แต่ว่าหากผู้ใดมาเจริญมรรคมีองค์แปด ผู้นั้นจะมีพระพุทธเจ้าเป็นกัลยาณมิตร เพราะว่าจะพ้นจากความเกิดเป็นธรรมดาความแก่ความเจ็บความตายเป็นธรรมดา กัลยาณมิตรที่เราพูดถึงดีครับไม่ใช่ไม่ดี แต่ไม่เที่ยง ถ้าเขาว่าที่ไหนดี เขาก็ชวนท่านไปที่นั่น แต่คำว่าที่ไหนดีเนี่ยไม่รู้ดีจริงไหม แต่ ถ้ามีพระพุทธเจ้าเป็นสรณะ เป็นสัจธรรม ไม่มีต้องเลี้ยวกลับ ครั้งหนึ่งที่ผมไป อยู่ที่ เกาะพะงัน ก็เดินดูอยู่ที่วัดวัดหนึ่ง ก็มีภาพพุทธประวัติ อยู่ที่ศาลา ขณะที่ผมกำลังเดินดูภาพ ก็มีฝรั่งสี่คน เป็นผู้หญิงสองคนผู้ชายสองคนเป็นชาวเยอรมัน เขาก็คงเข้ามาเที่ยวชมวัด ผู้หญิงคนหนึ่งก็เดินเดินเดินดูภาพแล้วก็มายืนยืนอยู่ข้างหลังผม เขาก็ถามผมว่าอันนี้ภาพอะไรอ่ะ เป็นภาพพระแม่ธรณีบิดมวยผมนะครับภาพนั้น ผมก็อธิบายเขาฟัง เขาก็ ทำท่าทางสนใจนะครับเขาท่าทางเขาเป็นคนสนใจเรื่องพุทธศาสนา เขาก็ถามเขาก็พูดขึ้นมาเขาก็เล่าให้ผมฟัง ชวนคุย เขาบอก เขาเชื่อนะเรื่องกฎแห่งกรรม แล้วเขาก็เชื่อเรื่องของการเกิดใหม่ แต่แฟนเขาไม่เชื่อเขาก็มองหน้าไปทางแฟนเขา แฟนเขายิ้มยิ้มแฟนเขาไม่เชื่อ แล้วเขาก็ย้อนถามผมว่าแล้วอยู่เชื่อไหม ผมก็ยิ้มยิ้ม ผมบอกไอ้ไม่เชื่อ ความจริงไม่ได้ขึ้นอยู่กับใครว่าจะเชื่อหรือไม่เชื่อ ความจริงก็คือความจริงนะ ใครจะเชื่อยังไงก็ได้ ความจริงไม่เคยเปลี่ยนแปลงไปตามความเชื่อของใคร ไม่ว่าอยู่จะเชื่อว่านรกสวรรค์มี หรือแฟนอยู่ไม่เชื่อว่านรกสวรรค์มี นรกสวรรค์ก็ไม่ได้เกี่ยวกับความเชื่อของใคร นรกไม่ได้ไปเพราะความเชื่อ นรกไปเพราะความชั่ว อยู่จะเชื่อหรือไม่เชื่อก็ได้แต่ถ้าอยู่ทำชั่วอยู่ได้ไปแน่ อยู่ได้สิทธินั้นเลย สมัยก่อน เราก็เรียนวิทยาศาสตร์เขาก็บอกว่า คนในสมัยก่อน เขาพิสูจน์แล้วเขาเชื่อว่าโลกใบนี้แบน ผมถามว่าโลกมันเคยแบนตามความเชื่อของใครสักวินาทีไหม หลังจากนั้นมนุษย์ทั้งหลายเริ่ม เข้าใจความจริง เห็นแล้วว่าโลกใบนี้ไม่ได้แบนมันกลม จากการพิสูจน์เข้าไปสังเกตโลก ถ้าตอนที่เขาเข้าใจว่าโลกใบนี้แบนผมบอกว่ามนุษย์มีสัมมาอัมบีมิจฉาทิฏฐิ แล้ววันหนึ่งเมื่อเห็นโลกใบนี้กลม มนุษย์ก็เริ่มมีสัมมาทิฏฐิ เอาเฉพาะเรื่องของโลกนะครับไม่ได้เกี่ยวกับสัมมาทิฏฐิที่เราจะพูดถึงในมรรคอะไรนะครับ เป็นคำอุปมาเฉยๆวันหนึ่งเข้าใจผิดว่าโลกใบนี้ แบน ก็เป็นมิจฉาทิฏฐิ วันหนึ่งเข้าใจถูกว่าโลกใบนี้กลม ก็เรียกตัวเองว่ามีสัมมาทิฏฐิเข้าใจถูกแล้ว ผมถามว่าโลกมันเคยเปลี่ยนมากลมตามความเชื่อของใครไหม ไม่เคยมันเป็นของมันอยู่อย่างนี้ มันไม่แบนมันไม่กลมตามความเชื่อของใครทั้งนั้นใครจะเชื่อว่าไงโลกก็ไม่ได้หือไม่ได้อือด้วย แล้วก็ไม่ได้โกรธแล้วก็ไม่ได้ตอบรับ ไม่ได้ยินดีแล้วก็ไม่ยินร้าย กับการกระทำหรือความเข้าใจของใครทั้งสิ้น หากผู้ชายคนที่บอกว่าเกิดสัมมาทิฏฐิเข้าใจคำว่าโลกนี้เมื่อเข้าใจกับโลกว่านิกลม เขาเกิดดูไปดูไปดูไปเรื่อยๆ โลกมันกลมของมันอยู่แล้ว ไม่ได้ขึ้นกับใครเลย ไม่ขึ้นกับใครที่จะเห็นถูกเห็นผิดเลย มันเป็นของมันตามเหตุตามปัจจัย ตราบใดที่สลายผู้ดู สลายผู้รู้ โลกก็เป็นของมันเช่นนั้นเอง เมื่อสลายสิ่งนั้นไปก็หมดเหตุเกิด ก็จบกัน ถึงวันนั้นก็ไม่เห็นมีใครมีสัมมาทิฏฐิ เข้าสู่ สัมมาญาณะ เกิดวิมุตติญาณทัศนะ แล้วก็เข้าสู่สัมมาวิมุตติ หลุดพ้นจริงๆสักที